สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์พิมพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้เรามากับขบวนของนิสสันครับ ตัว Nissan Almera ใหม่ตัว Minor Change นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองสมรรถนะกันนะครับ หลังจากที่ได้ไป preview กันแล้ว คราวนี้นอกจากได้ทดลองขับบนถนนจริงแล้วนะครับ ยังจะไปลองฟังก์ชันต่างๆ ของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ตัว Nissan Connect หรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง แล้วก็การขับขี่จะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในรถ Nissan Almera ตัว Minor Change นะหรือว่า Model Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีการปรับฟีเจอร์แต่งหน้าทาปาก พูดง่ายๆว่ามีการ cosmetic รถมาในระดับหนึ่งแล้ว หลังจากที่ไป preview กันนะครับ ไปเวิร์กช็อปกันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ อันนั้นก็ไปดูรอบคันแล้วก็ลองในสนามเออลองขับในสนาม คราวนี้มาลองบน on-road ถนนจริง ๆ แล้วว่า feeling จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขับมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็มาเป็นผู้โดยสารนั่งแถว สอง ก็เรียกได้ว่าความสะดวกสบายในเรื่องของการนั่ง ก็ถือว่าโอเค แต่ว่ามันก็ยังมีเล็กๆ น้อยๆ หน่อยนะ ที่เท้าแขนตรงกลางแถว สอง มันไม่มีนะอันนี้ก็ขาดขาดไปแต่ว่ามีที่วางแก้วด้านซ้ายด้านขวามีให้ มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือด้านหลังเป็น ยู เอส บี A นะครับ อยู่ตรงคอนโซลกลางก็เสียบสายชาร์จได้ข้างหลัง ก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องแย่งกันนะ แล้วก็วัสดุที่ส่วนใหญ่ที่เราจะสัมผัสกันไม่ว่าจะเป็นที่เท้าแขนอะไรต่างๆ ก็เป็นแบบ soft touch นิดนึงนะครับ แล้วก็ภายในฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว ระบบเครื่องเสียงระบบ Entertainment ต่างๆนะครับ ก็มีจอตรงกลางมาให้ขนาด แปด นิ้วนะมาตรของผู้ขับขี่ก็มีเป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็เป็นเข็มนะครับ มาตรวัดความเร็วก็จะเป็นเข็ม นอกนั้นก็จะเป็นตัวดิจิตอลเป็นกราฟิกเข้ามาให้นะครับ ตัวนี้มี blind spot มาให้แล้วนะ ตัวที่ขับอยู่นี้เป็นรุ่น วี แอล นะครับ มี blind spot มาให้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เขาอยากจะโชว์กันก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับ ก็มีมาให้นะในตัว วี แอล นะครับ รวมไปถึงอีกอันหนึ่งก็คือตัว ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน เอส โอ เอส เราก็สามารถที่จะกดขอความช่วยเหลือได้เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วก็ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุจนถึงขนาดที่ Airbag ระเบิด อันเนี้ย มันก็จะโทรเข้า call center เองเลย เราไม่ต้องทำอะไร นะครับ แล้วเขาก็จะมีการติดต่อกลับมาว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไร แต่ถ้า เขาติดต่อกลับมาแล้ว เราไม่ได้พูดอะไรนะครับ สามสี่ รอบแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งเรื่องไปให้กับหน่วยงานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหกหกเก้า หรือว่าเป็นตำรวจท้องที่ต่างๆนะครับ เราก็จะมาเป็นช่วยเหลือเรามาดูเราเพราะเราอาจจะหมดสติอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่ถือว่าเหนือกว่าคู่แข่ง เพราะตอนนี้ใน segment นี้ ไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะนิสสันเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนั้นอ่ะเพียงพอนะครับ ไม่ เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ต้องเค้นมากอะไรมากนะครับ ช่วงล่างนะครับเท่าที่สัมผัสตอนนี้อยู่นะซับแรงดี นะครับ ถนนเป็นคลื่นก็ไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่ น้ำหนักพวงมาลัยนะก็ถือว่าไม่ได้ด้อยกว่าใครนะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงความ firm ความอะไรต่างๆ ก็ยังมีแบรนด์ที่ดูดีกว่านะที่ให้รู้สึกว่ามันเป็นสปอร์ตมากกว่า อันนี้นิสสันคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเน้นในเรื่องของความ comfort นะครับความสะดวกสบายความ นุ่มนวลของตัว รถนะครับ ไม่ได้เน้นเป็นแนวสปอร์ตมากนะครับ มี lane departure มาให้เป็นแบบเตือนนะครับ เตือนแต่ว่าไม่มีการดึงกลับนะครับ เวลาออกนอกเลนต่างๆ นี่ก็มีมาให้อยู่ นะแล้วเดี๋ยวอื่นๆนะครับ ก็คงจะไปลองฟีเจอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Remote Start นะครับแอปพลิเคชันตัว Nissan Connect เขานะครับ ที่สามารถที่จะล็อกรถได้ตั้งค่าต่างๆได้ รวมไปถึงกด Start จากตัวแอปพลิเคชันได้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าอื่นๆนะก็ถือว่าน่าจะโอเคดี เพราะว่า preview ข้างในไปดูกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงก็มีฟีเจอร์ตัว wireless charger นะ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน มี wireless charger ให้ มี ยู เอส บี ให้ มี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ มี power outlet ให้อยู่นะ แล้วก็แอร์ตัวท็อปนี่เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าไม่ได้แยกฝั่งซ้ายขวานะ แล้วก็แอร์ตั้งยี่สิบห้านี่เย็นฉ่ำ ฉ่ำทีเดียวฉ่ำจนบางทีรู้สึกหนาว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูอื่นๆว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวก็จะมาดูกัน เดี๋ยวมารอดูกันครับในคลิปที่เป็น preview ฟีเจอร์อื่นๆนะ feeling ในการขับต้องบอกว่าอัตราเร่งก็ถือว่าโอเค ช่วงล่างโอเค เบรกโอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาคุยกันต่อนะครับ คร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับตอนนี้ผมอยากจะโชว์ฟีเจอร์นะครับ จริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวนิสสันนะครับรีโมทก็สามารถที่สตาร์ทได้แล้วอย่างที่ผมบอกไปในคราวที่แล้วนะที่ไป preview กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ก็คือรีโมทเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว แล้วก็สามารถกดสตาร์ทได้ แต่จริง ๆ วันนี้ที่อยากนำเสนอก็คือตัวแอปพลิเคชัน Nissan Connect นะครับซึ่งจะสามารถปลดล็อกนะครับแล้วก็ล็อกรถได้ด้วยนะแล้วก็แสดงตำแหน่งอะไรต่างๆของรถด้วยนะแต่ว่าอยากจะโชว์จริง ๆ ก็คือนี่เลย นะครับ ให้ดูนะครับ ก็จะโชว์สถานะของรถนะครับ ว่ารถอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ range ที่ยังสามารถขับได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็กดปลดล็อก ใส่รหัสด้วยนะฮะอันนี้ต้องเป็นใส่ PIN code นะนี่ก็ตั้งเอาไว้อยู่นะอ่านี่กดแล้ว นะอันนี้ก็คือรถสามารถที่จะเปิดได้แล้วเข้าได้แล้ว ทีนี้สักพักหนึ่งผมอยากจะปิดแล้วผมก็กดล็อกรถอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะว่าไม่มีกุญแจรถอยู่ข้างในแล้วใช่ไหมถ้าใช่เราก็กดดำเนินการต่อ ก็รอสักครู่หนึ่งต้องใส่ PIN code เหมือนกันนะ ไม่ให้เห็นว่าผมใช้อะไร นะอ่านี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรถมันก็จะล็อกให้ นะครับ สักแป๊บหนึ่งก็ connect กับรถได้ แล้วตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะตั้งได้ว่ารถตำแหน่งมันออกนอกที่เราตั้งระบบเอาไว้ อันนี้มันสามารถแจ้งเตือนได้ ก็ดูได้นะครับว่าตอนนี้อะไรยังไงบ้าง สมมุติเราไปจอดทิ้งไว้ที่อื่นๆนะครับ เราอยากให้มันขึ้นแตรไฟแต่ไม่ได้เขาคุยกันอยู่นะ งั้นผมเอาอันนี้แล้วกัน สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ ก็ต้องใส่รหัสเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมถือว่ามันสะดวกมาก แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถมันจะสตาร์ทไม่ให้ นะครับ นี่ นะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์อีกอันนึงนะครับ ซึ่งจะมีสำหรับ เจ้าของรถนิสสันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตน่าจะขยายไปครบทุกรุ่นนะครับของนิสสันที่สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันตัว Nissan Connect นี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่แล้วก็เหนือกว่าคู่แข่งนะครับ ที่มีก็คือตัวขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ที่เพิ่มเข้ามาให้ในรถในกลุ่ม segment นี้นะครับ ที่ยังไม่มีเจ้าไหนมีนิสสันก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกนะครับ ส่วน feeling ในการขับอย่างที่บอกไปก็ถือว่าโอเคนะ เครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านิวตันเมตรนะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็การประหยัดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในกลุ่มที่เป็นรถ Eco Car นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ